สวัสดีค่ะพ่อตาบค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะพ่อัตาบ
สวัสดีคร บ
ค่ะมาตามแนวทางกับพ่อตาบเนาะค่ะในงวดวันที่1กุมภาพันธ์2568ค่ะคลิปนี้เป็นคลิปแรกของงวดนี้เนาะคุณพ่อเนาะ
สวัสดีค่ะ
แม่น
ค่ะคุณพ่อว่าฝันแล้วว่าสั่นฝันได้จักมือค่ะคุณพ่อ
ห่วยเมื่อคืนก็ฝันเมื่อวานก็ฝันเลย
ฝันสองเทื่อแล้ว
เออมันสองคืนติดต่อกันแหม่
ค่ะเอาคืนแรกก่อน
คืนแรกแล้วมันก็จ้าจ้าเต็มๆเลยแล้ว
ฝันแนวใดนอ
คืนสองเพิ่นก็นำมาว่ะ โจ้มันไปพรไปเหมางานไปรับจ้างอยู่ซอยวัดพุพ่อ
ค่ะ
แล้วมีผู้เฒ่านำมาสาสองคน
ค่ะ
อืม
ห่วยพ่อสร้างเล่าวะ หมูโตมาเห็น งานอยู่นี่ในจักมือเราบอกว่า ไม่หลายมือเลยเด้ทั้งพอเลยว่ามาได้3-4 มือแล้วไม่เห็นเงินเนี่ยหมู่ไอ้พวกเห็นเงินหลายเสียว
ค่ะ
ห่วยกระตันไปซอยเฮาในหน้าเราว่ะ ผู้เฒ่าอะไร
อืม
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ตั้งเฒ่าเฒ่าทั้งสองแต่ผู้สองออกกระเทยนิดหนึ่งว่ะ
อืม
อืมค่ะ
แต่ผู้เฒ่าผู้แรกนั่นคนออกขึมดำใหญ่คือพญศรีนี่
แต่ว่าคนทางใดค่ะคุณว่า
อืม
มาแต่ทั้งพุ่นและทั้งโลงโม่ว่ะ
อ๋อ
เพิ่นนำมาทางซอยวัดประกอบนำมาออกเงินมา
เคยรู้จักหน้าจักตาเพิ่นบ่ค่ะ
บ่เคยเห็นจักเทื่อบ่พ่อใหญ่นี่
โอ้บ่เคยเห็นจักเทื่อ
อืม
แต่ว่า ปลาโตดำปืดเสือบ่ใส่แต่ว่า
อืม
เฒ่าผู้ที่สองนั่นออกกระเทยที่หนึ่งแต่ว่าแต่งโตนี่ว่ามัน พระเอกหนังแต่งโตคล้ายๆลิเก
อ๋อ
อืมแต่ว่าหันเป็น
ค่ะ
เพิ่นออก
ผู้เฒ่า
เป็นผู้เฒ่าคือกันแต่ว่าเราให้ออกกระเทยนิดหนึ่ง
อืม
ค่ะ
ค่ะ
นำมาไปเฮ็ดให้พอเลยที่เราอ่ะโตมาเฮ็ดหยังแต่อยู่นี่เฮ็ดเป็นในเฮาแน่เราอ่ะ
ค่ะ
ห่วยก็ให้มันหลังสิ้นเดือนก่อนทั้งพอเลยว่าให้มันแล้วหลังนี่ก่อนหลังสิ้นเดือนก็เป็นหยังสิไปซอยอยู่สิเพชรอยู่ ตอนนี้ค่าแรงเสียหายหลายปานใดเราโอ้อันตัวจะเอาหลายปานใดค่าแรงก็แพงดอกมันก็ หลังละ 30,000 40,000ต้องพอเลยว่าไปหลังหน่อยก็หมื่น
ค่ะ
ค่ะ
20,000โอ้ยบ่ให้หลายปานนั้นดอกเราว่า สิให้ประมาณ 2,000ตอนแล้วเราว่าแต่ละหลังนั่น
อืม
อืมให้2,000
ว้ายมันก็จะถือแต่หมอกระเทยว่าอันเฒ่าไปกระเทยนั่น มันก็บ่ถือดอกเราว่า หลังละ 2,000 มันจะถือแล้วบ่ตอนนี้เจ้าของก็บ่ปาดโอ้มันหลังละ 4,000 5,000 หลังละหมื่น 20,000เนี่ยคือแจกกู 2,000 นอกคืนว่า
ค่ะ
บ่ปากนะบ่ซอเพิ่นดอก
ค่ะ
โอ้ยสิให้ 2,000 นี่แล้วเราว่าหลังหนึ่งหลังหนึ่ง
อืม
บ่ให้หลายแล้วว่า เราก็บอกสั่นคำนี้ประกันแต่เฒ่ากระเทยนี่ก็ว่ามันถืออยู่เรายักกันเราก็ลั่นเฒ่ากระเทย
ค่ะ
แล้วหลังนี้ไปซอยพ่อแน่ไปซอยข่อยแน่แล้วว่า ข่อยเจ้าทั้งละ 2,000 2,000แล้วว่า
อืม
อืม
บัดนี้เมื่อคืนเราก็ยังนำมาอีกเลย แต่ว่ามากระเทยผู้เดียว
ค่ะ
เฒ่าพญากระเทยผู้เดียววัดพญานัน มาบ่ได้
อืม
ใช้เราพญานันหมู่เจ้าพระใช้เราบ่ได้มาเราให้ข่อยมาผู้เดียวมานำเจ้านี่เจ้าเป็นเนื้อไหนแล้ววะ ห้วยให้ใจหมดทันแล้วบ่ทันแล้วก็ไปก่อนแล้วบ่สิให้ 2,000 แล้วบ่ว่า
โอ
อื้ม
บ่คำเก่าน่ะพญากระเทยก็ดี
ค่ะ ได้ตกลงไปบ่ค่ะ
มันก็บ่ทันได้ไปแล้วเพราะมันบ่ทันแล้วเพียงแต่ว่ารับปากไว้ว่าหลังสิ้นเดือนก่อนให้มันแล้วหลังนี่ก่อนอันหลังของหมู่นี่ก่อนก็แล้วตัวนี้ก็ประมาณหลังสิ้นเดือนจังสิเขาไปซอย
อืม ค่ะ ค่ะ
อืม
เราก็เลยว่าให้มาจับให้ก็ได้ย่านเจ้าว่าไปแล้วเส้นสิจกเงินมาจับให้จกเอามาที่ละวะ สัญจาเป็นสัญจาว่าแต่หลังสิ้นเดือนเป็นหลังสิ้นเดือนว่า
ค่ะ
เราก็ให้2,000คือเขาอีพ่อใหญ่กระเทยก็ดีเพราะว่าพ่อใหญ่สั่งมาแล้วบัดมาแล้วสั่งมาแล้วว่าให้2,000หลังหนึ่งหลังหนึ่งว่ามันมีหลายหลังอยู่บ่จักแล้วเฮ็ดหลังนี้แล้วสิต่อหลังใหม่
อืม ค่ะ
เฮ็ดหลังใหม่แล้วก็ต่อหลังใหม่บ่จักมันสิมีหลายหลังอยู่บ่จักแล้วว่าถือได้เอาน้ำมันได้หลายแล้วเพราะว่าเราก็
อืม
ค่ะ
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 จกเงินมาให้ 2,000
อืม
อืม
มามัดจำไว้โอ้ยว่ามันสองคืนมันติดต่อกันทั่วนี่ว่า
อืม
พุ่นละมาทั้งพุ่นล่ะ
ฝันก็ฝันแต่เห็นแต่ผู้เก่าเนาะ
เออ ผู้เก่าแล้วก็มาทั้งซอยวัดประกอบคือเก่า
ค่ะ
ค่ะ
ทั้งล้มหินโลกหมูอย่างนี้นะ
ค่ะ
อืมอาจสิเป็นเจ้าที่เจ้าทางเนาะ
เจ้าที่เจ้าทางบ่
ค่ะผี
ที
ว่า
ผู้เฒ่าเนาะค่ะ
่ ที่คนดำๆนั่นบ่ใส่เสื้อนั่นตัวใหญ่ๆอ้วนๆนั่นคิดว่าเป็นคนบ่ค่ะ
บ้ามันก็เบิ่งแล้วมันก็จะ ว่าจะคือคนไปได้แล้วเพราะเราบ่ใส่เสื้อเรามันเป็นตาย้านแม่พ่อใหญ่ดำพืดเลยเหรอว่า
อื มค่ะ
โอ้ดำพืดเลยเสื้อผ้าบ่ใส่ออก จักหนวดจักเข้าคือคนดงคนป่าไปจังซี่นะ
อืม
แต่ว่าพ่อใหญ่กระเทยแต่งตัวดีหน้าตาแจ่มใสก็จะออกกระเทย
ประมาณ ค่ะ
บ่ม่วนอยู่พ่อใหญ่นี่บ่เป็นตาย้านดอก
แต่ว่าหันเป็นผู้เฒ่าเนาะ
ผู้เฒ่าคือพ่อกันนั่นล่ะสองคนนั่น
ค่ะเป็นผู้เฒ่าผู้ชายสองคนเนาะ
ค่ะ
โอ้
ค่ะ
ก็คิดว่าเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นเนาะ
นำมาค่ะ
แม่นแต่มัน
นำมา
อืม
อาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
บ้านนี้ ถ้าให้ตีเลขให้คุณพ่อสิให้ตัวใดหนอ
ห่วย คันแนวนี่มันก็200นี่ก็เงิน2,000นี่2,000มันก็20เท่านั้นแล้ว
อืม
20กับ 00ประมาณนี้เนาะ
โอ้มันก็ โอ้มันเพราะว่า ก่อนมันจะเป็น2,000มันก็ต้องมีเลข0กับเลข
ค่ะ
ค่ะ
2เออ2,000นี่
เหมือนเพิ่นมาบอกเลขเนาะเจ๊
เหมือนเพิ่น
แม่น
คำ
มาบอกเลข
ค่ะ
ค่ะ
ก็ว่าได้
เพิ่นมาสองเฒ่า
อืม
มาสองเถา
ก็บ่แม่นสิเป็นเก้าๆซะบ่ล่ะสองเฒ่า
อืม สองเท่าก็ต้องเก่าเก่าเนาะทีมบ่ได้ค่ะ
ห่วย ผู้เฒ่านี่ก็เก่า
แม่นค่ะ
อืม
ผู้เฒ่านี่ก็เก่า
เก้าเก้าหรือ92เนาะ
ค่ะ
คือว่าคันคือให้พอตีนี่บ่
ค่ะ
พอ ขึ้นสองมันมาผู้เดียว
ค่ะ
อืม
แต่คือแหลมาสองคนแต่ขึ้นสองพญานันบ่มาแต่พญากระเทย
ค่ะ
ค่ะ
ก็นำเงินมา2,000มามัดจำห่วย คันคือพอบอกพ่อก็ผู้เฒ่าก็เก่าแล้ว
ค่ะ
คันเป็นเลขโปนี่ก็สิ9 920 3ตัว
อืม
920
เออ
ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ถ้าเป็นเลขล่างก็จะเป็น20หรือว่า 02มัน
ค่ะ
อืม
ก็แค่นั้นแหล้วมันก็
91บ่เอาบ่
เอา 91 ก็ได้
เพราะว่าคืนที่สองนี่มาผู้เดียว
มาผู้เดียว
แม่น
ค่ะ
ก็มีส่วนว่า
92 91
มาพญากระเทยคนเดียว
ค่ะ
ค่ะ
91ก็มีสิทธิ์
ค่ะ
เป็นไปได้คือกัน
91 92หรือบ่ก็920เนาะ
สามหลุมนี่แหละ
ค่ะ
ค่ะ
คิดว่าถ้าเป็น3ตัวบนก็9 920
อืม
ค่ะ
ถ้าเป็น2ตัวล่างก็19 91หรือไม่ก็02 20นะ
อืมค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แค่นั้น
ค่ะติดเก่าๆไว้นำบ่
สามหลุม ก็พอติดอยู่เก่าๆ
เพราะว่าผู้เฒ่าสองคนเนาะ
ผู้เฒ่าสองคน
ค่ะบ่แน่อาจสิมาก็อย่าลืมเด้อค่ะท่านผู้ชม
อืมเก่า
เก้าสองตัวนี่มันมากลับหัวเนาะ
ๆเด็กหกกับเด็กเก้าตัวเดียวกันเนาะ
ค่ะอาจสิเป็น96หรือบ่ก็66
ค่ะ ค่ะ
แม่นแม่น
เนาะค่ะ เพราะว่าเลขออกวันเสาร์เนาะค่ะเลขออกวันเสาร์มักมี
ค่ะค่ะ
เลขม่วนนี้เนาะค่ะคุณพ่อค่ะ
แม่น
กะติดไว้นำแน่เนาะค่ะ
แม่น
กันไว้เป็นแนวทางของคุณพ่อ
เพราะเลข6เลข 9มันตัวเดียวกัน
ค่ะ
ค่ะ
นั่นล่ะ มันก็บ่หลายหลุมหรอกประมาณ3หลุม
อืม
ค่ะ
คิดว่า ถ้าเลขบนนี่มันก็น่าจะเป็น9
ค่ะ
ค่ะ
920ถ้าเป็นเลขล่างก็1991หรือไม่ก็0220ก็ 3
ค่ะ
อืม
หลุม
ค่ะ
ค่ะ
หลุมที่4ก็คือ19เอ้ย99
99เนาะ คุณพ่อให้มากก็คือ920เลข3โตวเนาะ
แม่ แม่น
แล้วก็19 ถ้า19ก็ต้องกลับนำเนาะ
19 กลับนำ
ค่ะ
ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมเพิ่นไปกลับเอาเนาะ
ค่ะ
แม่น
1991แล้วก็92
92
ก็คือตัดกลับหมุนอยู่ในหันเนาะคุณพ่อ
ตัดกลับหมุนอยู่นะหัน
ค่ะ แล้วก็ 99
ค่ะ
แม่น
คุณพ่อให้มาเนาะค่ะ เป็นแนวทางของพ่อตาบเนาะค่ะ
แม่น
ในงวดวันที่1 กุมภาพันธ์2568
ค่ะ
ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะ มีโชค มีลาภในรางวัลใหญ่กับคุณพ่อสุขูสุคนค่ะ ท่านผู้ชมสามารถตีตัวเลขเนาะค่ะ แล้วก็เขามาคอมเมนต์ใต้คลิปได้เนาะค่ะ ว่าคุณพ่อฝันแบบนี้ตัวเลขสิเป็นตัวใดเนาะค่ะ คอมเมนต์พูดคุยกันเนาะค่ะ ให้เป็นแนวทางกับท่านผู้ชมท่านอื่นที่เขามารับชมรับฟังได้เนาะค่ะเจ๊คำสามตัวเต็งมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
ค่ะก็มีส่ำนี้ล่ะค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะ
ค่ะคุณพ่อ ค่ะ คุณพ่อมีหยังอีกบ่คะ
บ่มีหยังดอกมันชัดเจนซ้ำนี่
ค่ะ
เพราะมันสองคืนสอนมาตัว
ค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณพ่อค่ะ
เดียวกัน
ขอบคุณค่ะสรุป
ค่ะขอบคุณ
ครับ
แนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อตาบค่ะ ในงวดวันที่1กุมภาพันธ์2568 นี่ค่ะ พ่อตาบนี่กำลังฝันค่ะท่านผู้ชมในงวดนี้เนาะค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของเพิ่นค่ะ แต่ว่าพ่อตาบนี่เพิ่นฝันอยู่สองเทื่อเพิ่นว่าสองคืนซ้อนเลยเพิ่นว่าค่ะ ก่อนที่เพิ่นสิฝันนี่เพิ่นได้ไปสร้างบ้านเนาะค่ะ ไปเฮ็ดก่อสร้างไปสร้างบ้านให้ อยู่วัดปะคอเพิ่นว่าค่ะ ความเป็นจริงนี่ไปสร้างบ้านอยู่วัดปะคอสร้างนั่นสร้างนี่เนาะค่ะ หลังจากนั้นตกยามมื้อแลงกลับมาเฮือนเพิ่นว่ามานอนฝัน ว่ามีผู้เฒ่าสองคนนี่นำมาเฮือนเพิ่นว่า เป็นผู้เฒ่าผู้ชายเพิ่นว่า ผู้เฒ่าผู้แรกนี่ ลักษณะท่าทางนี่ โตใหญ่ดำสูงเพิ่นว่าอ้วนพร้อมเพิ่นว่า เสื้อบ่ใส่เพิ่นว่าค่ะ แล้วก็ผู้เฒ่าคนที่สองนี่ ส่งออกกระเทยแน่เพิ่นว่าค่ะ แต่งตัวดี คือลิเกคล้ายๆลิเกเพิ่นว่าค่ะสองคนนี้นำเพิ่นมาบอกว่าให้พ่อตาบนี่ ไปเฮ็ดเฮือนให้เพิ่นว่าค่ะ มานำพ่อตาบไปเฮ็ดเฮือนให้สิจ้าง หลังละ2,000เพิ่นว่าค่ะ ในความฝันพ่อตาบก็เลยว่าเฮ็ดตัวนี้แล้วก่อนว่าซั่นจังสิไปเฮ็ดให้เพิ่นว่าไปอยู่ดอกเพิ่นว่าค่ะ คืนแรกฝันแนวนี้เพิ่นว่าค่ะ แล้วมาคืนที่สองบัดนี้ ผู้เฒ่าผู้เก่านำมาอีกเพิ่นว่า แต่ว่าบ่ได้มาสองคน มาผู้เดียวเพิ่นว่า ผู้ที่ทรงลักษณะคล้ายๆกระเทยนำมาผู้เดียวเพิ่นว่า มาบอก ให้ไปเฮ็ดเฮือนสิให้ 2,000 หลังละ 2,000 นำมาบอกความเก่าอีกเพิ่นว่าค่ะ ในความฝันฝันซ้อนสองคืนเพิ่นว่า พ่อตาบนี่ก็ได้รับปากเนาะค่ะว่าสิไปให้เพิ่นว่าค่ะ พ่อตาบก็เลยให้แนวทางมากค่ะท่านผู้ชม เป็นเลขตีจากฝันเนาะค่ะก็คือ920เพิ่นว่าค่ะเก้าตัวแรกนี่มาจากผู้เฒ่าเพิ่นว่า20นี่มาจากผู้เฒ่าที่เพิ่นบอกว่าให้หลังละ 2,000 เพิ่นว่าเพิ่นก็เลยจับ20มาใส่ร่วมกันเป็นเลขตีจากฝัน920เนาะค่ะเลข3ตัว แล้วก็เลข2ตัว19เนาะค่ะตีจากผู้เฒ่าเพิ่นว่าผู้เฒ่านี่หนึ่งนี่มาจาก ผู้เฒ่ามาผู้เดียวเนาะค่ะคืนที่สองเพิ่นว่าผู้เฒ่ามาผู้เดียวตีเป็นหนึ่งเพิ่นว่าแล้วก็ผู้เฒ่าจังได๋ก็น้ำเก้าเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยให้เป็น19เนาะค่ะก็อย่าลืมกลับนำเพิ่นว่า91นำแน่เพิ่นว่าค่ะ แล้วก็99เนาะค่ะ99นี่ตีจากผู้เฒ่าเพิ่นว่าผู้เฒ่านี่มาสองคนเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยให้เป็น99นำเพิ่นว่าค่ะ ก็อย่าลืมเพิ่นว่าตัดกับหมุนนำเด้อเพิ่นว่าค่ะ920นี่ก็อย่าลืมตัดเป็น90 92นำแล้วก็20เพิ่นว่าค่ะ เป็นแนวทางของพ่อตาบเนาะค่ะในงวดวันที่1กุมภาพันธ์2568นี่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะมีโชคมีลาภรางวัลใหญ่กับคุณพ่อสุขุสุคน ที่สำคัญก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้มักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นค่ะ ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำนี้เด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณค่ะ